原谅话也不讲半句，此刻生命在凝聚。过去你曾寻过某段失去了的声音，落日远去，人期望留住青春。
หลังจากได้ตัดผมเฮียชอไปแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมี รายที่สองมานะครับเป็นแขกจากทางบ้าน
ทางบ้าน
ติดใจผลงานก็เลยได้ติดต่อมานะครับ
ถ่ายกูด้วย
คือคุณฟิล์มรัฐบาลนะครับ ก่อนอื่นต้องสระผมก่อนนะครับ
สวัสดีครับ ผม
อ่า
ผมติดตามผลงานของพี่เขานานมากครับ ก็วันนี้ได้มีโอกาสก็จองคิวมาตั้งเกือบปีครับ มาเจอพี่อีกคนนึงวันนี้เขาเป็นผู้ช่วยที่มาด้วยมาด้วยกันใช่ไหมครับพี่
มา
วันนี้รู้สึกดีใจครับเพราะว่ามืออาชีพครับ
ครับ
ชิบหายแล้ว แม่ใช้ไหนวะ
ซันซิลโปรตีนโปรวี อือ
ไม่รู้ว่าของแขกหรือเปล่านะครับแต่ใช้ไปแล้ว ที่ใส่แว่นเพราะว่าการอ่า อ่าฟองมันกระเด็นเข้าตานะครับ เกาหูไหม
คันหูไม่รู้เป็นอะไร เอาสำลีมาปั่นก็ไม่หาย อันนี้ด้วยความรวดเร็วนะเป็นแบบว่าร้านตักแบบ express ต้องการความว่องไวไม่งั้นแกจะสับนวดขมับแถมตบเยี่ยวอีกทีหนึ่งก่อน อ่าร้านนี้ดีนะครับนี่ผัดไทยส้มตำปูปลาร้าเผ็ดจัดนะครับ ที่อยู่หน้ากระจกนั่นคือไอดอลครับ นายแบบทรงผมครับ
จากชิคาโกอิลลินอยส์
ตัดแล้วจะออกมาทรงนี้นะครับ
อุ้ยไม่ใช่พี่
ไม่ใช่
ระหว่างเพื่อนกำลัง เซ็ตผ้าเราก็แวะไปดูทัศนียภาพอันสวยงามของร้านก่อนนะครับ ปอม คิดถึงเพื่อนไหม
ชี้ทำไม
อย่าน้อยใจนะ
ถามสามที่ชี้ทำไม
<laughs> ไม่เอาอย่าชี้หน้าเพื่อนอย่างนั้นแล้วไม่ต้องโทรมาด่าเพื่อนอีกนะ พอแล้วชิคาโก้ fighting
ไม่ไม่ลงไม่ลงนี่มีงอนนะครับมีโทรมาจากเมืองนอกด้วยนะครับ ในการหาหวีเท่าไหร่หวีไม่มีอ่ะ การหวีต้องหวีมันจำเป็นมากเลย
หาเจอไหมเยลลี่
หาไม่เจอค่ะ
เอาหาไม่เจออีกอุ้งตายแล้วเนี่ย
มึงเอาระดับนี้ปะ
พี่พอเห็นหมี
หวี
นี่นะ
หวีเหรอคะหวีแม่
โอ้โห
แล้วแต่ช่างเลย
พอดีซัก
ใจมากเลย
ได้ของจีนด้วยแหละ
เออนี่แหละเป๊ะเลย
พอยัง
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวตรงตรงไหน
เอาเอาไม่มีทรงไห้มเอาแค่ข้างๆออกเฉยๆ
เอ ย เร็วๆเพื่อนลุ้นตัดเลยเอาเลย
เฮ้ยเดี๋ยว ตรงนี้ด้วยนะ
อือ
เฮ้ยเฮ้ยแน่นอนต้องไล่ต้องไล่ไป
นี่เหรอ เฮ้ย
เออเออหืมอย่าอย่าดื้ออย่าดื้ออยู่เฉย ซับป้อมซับงับเรียบร้อยอนาคตจบจบ
เริ่มลงแล้วจบแล้วดิ
ตายแล้วหมดแล้วครับอนาคตฟิล์มรัฐบาลไปแล้ว
ข้างบนเอาออกนิดเดียวพอสงสัยจะเบี้ยวเว้ย
เอา
เฮ้ย ไว้ใจช่างเขาดูทรงผมช่างเขาก่อนดิ
การถ่ายหน้าครอบครัวหน่อย
ฮะ
ครอบครัวครอบครัวทำอาหารมาครับ
คนไหนอ่ะ
ครอบครัวนี่ชิคาโก้นี่
ครอบครัว
จะกลับมาเปิดซูชิที่ประเทศไทยนะครับ
ครอบครัว ครอบครัวทำมาให้อ่ะอร่อยมากครับครอบครัวครอบครัว
ได้ไหมมึงเมื่อวาน
โดนเด็กครึ่งหนึ่ง
ถึงขั้นตอนไหนแล้วครับช่าง
เกือบเกือบจะเละหมดแล้วครับตอนนี้
อืมเยี่ยมมาก
เออเอ้ยตรงนี้ตรงนี้มันยาวเอ้ยตรงนี้สั้นจังวะ
สวยสวย เฮ้ยสวยอยู่
สั้นแย่อะไรยังยาวอยู่เลย
แผลเวลาเซ็ตอะเนี่ยเห็นเลยเนี่ยเห็นแผลเลยเนี่ย
เฮ้ยมึงมึงก็เซตให้มันลู่ลงดิมึงอย่าเซตตั้งไอ้เซตตั้งเดี๋ยวนี้มัน
โอ้โหข้างหลังสั้นเลยอะ
เซต
เอออย่างนี้แหละ
เซตตั้งมันเอาหมดแล้ว
เออ
หัวคือ
มาร้านแบบนี้มานานแล้ว
โอ้
ตั้งตั้งใจเรื่อง
ก็ไม่น่าหาลอกร้านอย่างนี้น่ะ
ไม่ไหว จะลอง ถ้าไม่รักกันจริงนี่ไม่ตัดมา
พี่เจมส์
อืม
ยังยังยัง
เปิดแล้วไม่ติดเหรอ
เอาจริงเหรอไอ้สัตว์
เปิดติดพี่เอาจริงจริงนี่มันยาวเกิน
นี่ต้องเอาตรงนี้ก่อน
ว่าข้างหลังก่อนดีกว่า
อ่ะอ่ะอ่ะ
ก้มปุ้ยก้มต้องก้ม
ก้มเลยนะก้มเลยนะ
มึงเข้าหรือยัง
เข้าแล้ว
เข้าแล้วเข้าแล้ว
ดังคืดเลยดังคืดเลย
อ่า
ฝนเหรอ เดี๋ยวแป๊บนึง
กูตกใจ
อะไรนะ ว่าจะว่าไอ้ไอ้บอม
อย่าเครียดปุ้ยอย่าเครียด รอเหมือนเดิม
จริงเหรอ
เฮ้ยจริงเดี๋ยวกูดูก่อน
ค่อยส่อง มันหายไปเยอะแล้วเหลือแค่กำในนั้นเอง
เอ อ เคยูเคยู เพิ่งเป็นหัวใหญ่ขึ้นหน่อยป้อม
เออ มันจะได้ไล่ทุยไงไล่ทุย
เอา
สับช่างได้เลย
<laughs> แล้วบอกจบมาจากอเมริกา
ข้างหลังนี้เหมือนจะจัดการกับมันลำบากมากเลย
มีดโกนเฮ้ยไม่ใช่ กรรไกรไหมป้อมเฮ้ยไม่ใช่
โอ้ อุ้ย
จะซอยอะไรวะ
สอนให้มันไล่นิดหนึ่งเลยอันนี้มันมันตรงเกิน
อันนี้เหลือจุดเดียวเหรอป้อม
อืม
จุดนี้ยากมากเลยเพราะว่า ขนอย่างนี้มันเยอะเลย
โทรตามไหม
ไม่ไม่ไม่
จะโทรตามใคร
ช่าง
ช่างไหน
ช่างถ้าตัดอยู่ไม่เห็นเหรอ
เออ ดูถูกป้อมว่ะ เอายังกินได้ด้วยเหรอนั่นน่ะ
ตรงนี้ไม่เยอะจังอ่ะ
มันคือความอุปทานปุ้ย
เฮ้ย ไอ้นี่เนี่ย คือมันเป็นลายไงเป็นลาย
อืม <laughs> อ่าทำลายหน่อยดิ
โอ้ยเฮียแม่งเซ็ตมากูว่าหล่อนะมึง แต่ข้างหลังยังดูไม่ได้
อ้าวไอ้ห่า
เอาจานออกเลย
เอาไงล้างหัวเลยไหม
ยังพอ
เฮ้ยอะไรอ่ะเอากันงั้นเลยเหรอพี่ ใช้เป็นไหม เฮ้ยใช้ได้จริงๆเหรอ
ไม่ได้
ไอ้ยะ อันนี้อะไรอ่ะ
กันช้อน
ได้เหรอ
ลองดูก่อน
ออกไหม
ออกอยู่
ไอ้ยะ
มันออกไม่หมดว่ะ ว่าทั้งหมดแม่งเลือดพุงไหลอ่ะ
นี่คือการ สระผม
เพื่อนอยู่อเมริกานะครับถ้าไม่ถ้าไม่ใส่เขาเดี๋ยวมีงอนมีมีโทรมานะครับ นะครับ
อ๋อหน้าตาอย่างนี้อยู่ชิคาโก้เหรอครับ
ครับผมหน้าแบบนี้อยู่ชิคาโกหูแหลม
ไม่น่าเชื่อนะครับ
หูก็แหลมครับ
เอ้ยจริงเหรอ
จริง
เฮ้ยมันมีอย่างนี้ด้วยเหรอ
เออ
เจ๋งว่ะ ไอ้เหี้ยมันไม่ค่อยออกว่ะ
อันนี้อันนี้ประยุกต์มาจากไอ้ที่ดูดซ่วมนะครับ
จริงเหรอวะ
โอ้ย เออช่างครับ ช่างครับ
ตะเกียบตัว
แห้งแล้วครับพี่ครับ แห้งแล้วครับ
เดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่งครับ
โอ้ยทำเหมือนเป็นด้วย
ปุ้ยอยู่เฉยๆนะ เออไม่เป็นไรหรอก
เปลี่ยนไปมีดยังอ่ะ
เดี๋ยวเป็นข้อครหาใครถ่ายวิดีโออยู่มาถ่ายใกล้ๆมีดหน่อยว่าเปลี่ยนทุกครั้ง
มึงเช็ดคราบเลือดก่อน
เออดูเนี่ยคราบเลือดครั้งก่อนยังไม่ได้เอาออกเลย
<laughs>
เปลี่ยนตลอดอยู่แล้วไม่ต้องห่วง